มาต่อกันที่ทางด้านทีม แบงค็อก BTS FC ค่ะ บุกมาเอาชนะทีม เจที ทรัค นครราชสีมา 0-4 ค่ะ ที่อาคารลิปตะพันโลภอภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 จังหวัดนครราชสีมา กับการแข่งขัน MEA ฟุตซอลไทยลีก 2024 เกมสุดท้ายของฤดูกาลพบกันระหว่างทีม เจที ทรัค นครราชสีมา ทีมอันดับที่ 13 ของตาราง อยู่ในชุดเก่งสีม่วง เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทีมอันดับที่ 6 ของตาราง อย่างทีม แบงค็อก BTS FC ที่มาในชุดสีขาว โดยผลงานการลงสนามพบกันของทั้งสองทีมในเลกแรกเป็นทางด้านทีม แบงค็อก BTS FC ที่เปิดบ้านเอาชนะ เจที ทรัค นครราชสีมาด้วยสกอร์ 2-0 ซึ่งในเกมนี้ค่ะทางด้านทีม เจที ทรัค นครราชสีมาจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อลุ้นรอดตกชั้นในฤดูกาลนี้ โดยทางด้านผลการแข่งขันนะคะก็เป็นทางด้านทีม แบงค็อก BTS FC โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการบุกมาเอาชนะทีม เจที ทรัค นครราชสีมาด้วยสกอร์ 0-4 ทีม แบงค็อก BTS FC ได้ประตูจากพีรพลสัตย์ซื่อในนาทีที่ 1 ชาวาลาศรีอาวุธในนาทีที่ 11 รัตติคุณโพลงหิรันในนาทีที่ 14 และชลวินพึ่งใหญ่ในนาทีที่ 40 ทีม แบงค็อก BTS FC เก็บเพิ่มเป็น 47 แต้ม จากการแข่งขันในอันดับที่ 6 จบการแข่งขันในอันดับที่ 6 ของตาราง ส่วนทางด้านทีม เจที ทรัค นครราชสีมามีเพียงแค่ 14 แต้มเท่านั้น จบการแข่งขันในอันดับที่ 13 ของตาราง ตกชั้นเป็นทีมที่ 2 ตามทีมฟุตซอลไทยอาร์มี่ที่ตกชั้นไปก่อนหน้านี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะทีม เจที ทรัค นครราชสีมาจะต้องกลับลงไปเล่นในศึกฟุตซอลไทยลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าเพื่อที่จะลุ้นกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ